ในโลกของความขัดแย้งทางการทหารการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพมักจะเต็มไปด้วยความกดดัน ความหวาดระแวงและความไม่แน่นอนกรณีล่าสุดที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือความรู้สึกของทหารกัมพูชาที่กำลังประจำการตามแนวชายแดนติดกับประเทศไทย รายงานจำนวนมากบอกเล่าถึงสภาพจิตใจของทหารเหล่านี้ที่กำลังเผชิญความหวาดกลัว ความเครียดและความกังวลว่าจะถูกโจมตีโดยไม่คาดคิดจากฝั่งไทย บรรยากาศบนแนวชายแดนนั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงัด แต่เบื้องหลังเงียบสงัดนั้นกลับเป็นความตึงเครียดที่ไม่อาจมองข้ามได้ ทหารกัมพูชาหลายคนเล่าว่าพวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา ราวกับว่าทุกพุ่มไม้ทุกเนินดินอาจซ่อนกองกำลังพิเศษของไทยที่พร้อมจะโจมตีทุกเมื่อ ความรู้สึกนี้เองที่ก่อให้เกิดความหวาดระแวงในระดับสูงสุด มีรายงานจากสื่อท้องถิ่นว่าทหารบางนายถึงกับยอมรับตรงๆว่าพวกเขาไม่ต้องการต่อสู้ไม่อยากเสี่ยงชีวิตในการปะทะโดยไม่จำเป็น หลายคนเผยว่าการถูกส่งไปประจำการที่ชายแดนครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ภาคภูมิใจ แต่กลับกลายเป็นภารกิจที่เต็มไปด้วยความกดดัน และสร้างความกังวลทั้งต่อพวกเขาเองและครอบครัวที่รออยู่ที่บ้าน นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นคือข่าวลือที่แพร่กระจายไปทั่วค่าย บางข่าวเล่าว่ากองกำลังไทยกำลังซ้อมรบและเตรียมยุทธวิธีใหม่ บางข่าวบอกว่ามีทหารพิเศษแทรกซึมเข้ามาใกล้ชายแดนแล้ว ข่าวลือเหล่านี้ยิ่งทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง จิตใจของทหารกัมพูชาถูกกดดันอย่างหนัก พวกเขาจึงเลือกที่จะใช้คำพูดตรงไปตรงมา เราไม่อยากสู้รบเราไม่อยากตายโดยไม่จำเป็น นักวิเคราะห์บางคนอธิบายว่าความหวาดระแวงที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลมาจากความไม่สมดุลด้านกำลังรบ ไทยมีกองทัพที่ทันสมัยกว่าเครื่องบินรบและยุทโธปกรณ์ที่มีศักยภาพสูงกว่า การที่กัมพูชาต้องส่งทหารเข้ามาประจำการ จึงทำให้ทหารชั้นผู้น้อยรู้สึกเหมือนถูกนำมาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรม พวกเขารู้ว่าหากเกิดการปะทะขึ้นจริง โอกาสที่จะรอดกลับไปหาครอบครัวนั้นมีน้อยมาก เสียงสะท้อนจากทหารกัมพูชาหลายคนจึงกลายเป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจในทางสังคมการเมือง พวกเขาไม่เพียงแค่เป็นผู้ถือปืนปกป้องชายแดน แต่ยังเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึก มีความกลัวและมีความหวังว่าตัวเองจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบ ไม่ใช่กลายเป็นเพียงตัวหมากในเกมการเมืองระหว่างประเทศ เมื่อย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชามักปะทุขึ้นเป็นระยะระยะโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่พิพาทใกล้ปราสาทพระวิหาร หลายครั้งมีการยิงปะทะจนเกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย ทหารกัมพูชาที่เคยผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นยังคงเก็บความทรงจำเลวร้ายไว้ และเมื่อต้องกลับไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คล้ายเดิม ความกลัวก็ยิ่งทวีคูณ ในค่ายทหารบางคนถึงขั้นหลีกเลี่ยงการออกลาดตระเวนในเวลากลางคืน เพราะเชื่อว่าฝั่งไทยอาจซ่อนกำลังพิเศษไว้เพื่อดักโจมตี พวกเขานอนหลับไม่สนิทหูเฝ้าฟังเสียงผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อย เสียงลมเสียงสัตว์หรือแม้แต่เสียงกิ่งไม้หักก็สามารถทำให้ทหารเหล่านี้สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาวุธในมือ ความตึงเครียดสะสมเช่นนี้ทำให้สุขภาพจิตของทหารหลายคนย่ำแย่ลงเรื่อยๆ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนกัมพูชาบางส่วนว่า รัฐบาลควรหาทางแก้ไขโดยสันติไม่ควรปล่อยให้ทหารหนุ่มๆต้องเสี่ยงชีวิตในสถานการณ์ที่พวกเขาไม่อาจรับมือได้ หลายครอบครัวกลัวว่าลูกชายหรือพี่น้องจะไม่ได้กลับบ้าน หากความขัดแย้งปะทุขึ้นจริงความไม่พอใจเหล่านี้อาจกลายเป็นแรงกดดันต่อฝ่ายการเมืองในกรุงพนมเปญ ขณะเดียวกันทางฝั่งไทยเองยังคงรักษาความเงียบเชิงยุทธศาสตร์ ไม่มีการยืนยันหรือปฏิเสธต่อข่าวลือต่างๆที่แพร่สะพัดอยู่ตามแนวชายแดนกลยุทธ์เช่นนี้ยิ่งทำให้ทหารกัมพูชาหวาดกลัวมากขึ้น เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ ทุกวันจึงเป็นเหมือนการนับถอยหลังไปสู่ความไม่แน่นอน แม้สถานการณ์จะยังไม่ถึงขั้นมีการปะทะ แต่ความหวาดกลัวของทหารกัมพูชาก็เป็นเรื่องจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ คำประกาศที่พวกเขาพูดว่า เราไม่อยากสู้เราไม่อยากตาย คือเสียงเรียกร้องให้โลกภายนอกเข้าใจว่าทหารเองก็เป็นเพียงมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องจักรสงครามและไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับชะตากรรมการเป็นผู้พลีชีพเพียงเพราะคำสั่ง สิ่งที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์เช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของกองทัพเล็กๆที่ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพที่แข็งแกร่งกว่า ขวัญกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุด แต่เมื่อขวัญกำลังใจสั่นคลอนความสามารถในการรบก็ย่อมลดลงอย่างเห็นได้ชัด สุดท้ายแล้วสถานการณ์นี้ยังคงเป็นคำถามสำคัญว่า รัฐบาลกัมพูชาจะรับมืออย่างไรจะหาทางเจรจาเพื่อลดความตึงเครียด หรือจะเดินหน้าส่งทหารไปเสี่ยงต่อความหวาดกลัวและความสูญเสียอีกต่อไปสำหรับทหารกัมพูชาที่กำลังยืนอยู่บนแนวชายแดน พวกเขามีเพียงคำตอบเดียวในใจ เราไม่อยากสู้เราไม่อยากถูกซุ่มโจมตีเราอยากกลับบ้านอย่างปลอดภัย เสียงเหล่านี้อาจฟังดูเล็กน้อยเมื่อเปรียบกับเกมการเมืองระดับประเทศ แต่สำหรับผู้ที่ต้องจับปืนจริงๆ และเฝ้ารอทุกนาทีด้วยความหวาดระแวง เสียงนั้นคือความจริงที่สะเทือนใจ และเป็นเครื่องเตือนให้เราทุกคนตระหนักว่า สงครามไม่เคยสร้างความสุขมีเพียงแต่ความสูญเสียและความกลัวที่ไม่สิ้นสุด